สวัสดีครับพบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ISUZU ส.แสงมงคลอยุธยาครับวันนี้เราจะมาพบกับน้องเล็กสุดของเรานะครับ ISUZU NLR 130 แรงนะครับเป็น4ล้อเล็กนะครับโดยมากลูกค้าเนี่ยรถรุ่นนี้จะใช้งานลักษณะวิ่งในเมืองส่งของสั้นๆรถติดๆนะครับ ก็เลยต้องมีการบำรุงรักษาที่ค่อนข้างถี่มากกว่ารถบรรทุกทั่วไปนะครับและที่สำคัญเครื่องยนต์ตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับรถกระบะนะครับ การ maintenance ต่างๆก็ใกล้เคียงกับรถกระบะนะครับเดี๋ยววันนี้เฮียฮงพามาดูนะครับการเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ สวัสดีครับช่าง เปลี่ยนกรองโซล่านะครับช่างเชิญครับผม วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองโซล่ากันนะครับ รุ่นนี้เราจะเปลี่ยนกรองโซล่ากันทุก 20,000 กิโลนะครับคือง่ายๆหลักการเดียวคล้ายๆรถกระบะเพราะเครื่องยนต์เป็นรถกระบะช่างถอดเลยครับผม ผ่านการใช้งานไปแล้ว 20,000 กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันการใช้งานของรถจะใช้ในรถติดนะครับช่างเนาะ วิ่งสั้นๆนะครับเดี๋ยวเฮียฮงให้ดู นี่คือกรองโซล่านะครับ ขนาดวิ่งไม่ไกลวิ่งสั้นๆในเมือง กรองก็ดำเหมือนกันนะครับเพราะเครื่องยนต์มีการสันดาปตลอดจุดระเบิดตลอดนะครับ ฉะนั้นพอครบ 20,000 กิโลแนะนำให้เปลี่ยนเพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะกินน้ำมัน อัตราประหยัดน้ำมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับ โอเคครับช่างอันนี้ของเก่านะฮะ
ครับผม
โอเคของใหม่ก็เหมือนเดิมเราจะต้องเปลี่ยนโอลิง ข้อควรระวังเหมือนเดิมเหมือนรถทุกรุ่นเลย จะต้องเปลี่ยนโอลิง ถ้าเราไม่เปลี่ยนโอลิง เครื่องยนต์จะสตาร์ทไม่ติดมีลมเข้าไปในระบบขับไปสักพักหนึ่งเครื่องยนต์ก็จะดับ เฮียฮงแนะนำเลยนะฮะให้เปลี่ยนโอลิงด้วยทุกครั้งแต่ถ้าเป็นของเราของแท้โอลิงจะแถมมา
ใช่ครับ
ในราคาเพียง200 บาทเท่านั้นนะครับค่าไหลถูกมากเปลี่ยนก็ ไม่ยาก
ไม่ยาก
แต่ก็ไม่ง่ายนะฮะเพราะว่ารุ่นนี้จะทำยากกับรถใหญ่หน่อยเชิญเลยครับช่างข้อควรระวังก็คือโอลิงอยู่ด้านใน
ใช่ครับมันจะ
อยู่ด้านใน
อยู่ใน ซอกนิดนึง
ลึกมากเป็นน้องเล็กแต่ก็ เล็ก ก็เลยคับแคบ
ใช่ครับ
เปลี่ยนยากหน่อย
ติดแหนบติดตัวปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์
นี่ฮะถึงบอกว่า มาที่เฮียฮงดีกว่า มีลิฟต์ยกรถเปลี่ยนง่าย ถ้าเราไปนอนเปลี่ยนเองกับพื้นนะครับจะขันไม่แน่นใส่อะไรไม่ได้ศูนย์ก็จะทำให้น้ำมันโซล่ารั่วได้ และที่สำคัญเสื้อกองเป็นพลาสติก
ใช่
เสื้อกองรุ่นนี้เป็นพลาสติกนะครับแรงขันต้องระวัง ถ้าขันตึงเกินไป ก็จะแตก
แตกแล้วก็โอลิงปิ้นออก
นะครับ หัวใจสำคัญของเฮียฮงคืออะไรครับ ประแจปอน
มีแต่ปอนครับ
เห็นไหมครับนี่ signature เลยของเฮียฮงครับ เดี๋ยวให้ชมหน่อยอันนี้ปอนเล็กนะครับ ถ้าท่านใดติดตามช่องเฮียฮงอยู่นะครับเฮียฮงจะมีปอนทุกขนาดเลยนะครับแต่คันนี้เป็นรถเล็กเราก็ใช้ปอนขนาดเล็กนะครับ เพื่อให้เหมาะกับรถช่างเชิญ เสื้อกรองตัวนี้เป็นพลาสติก ถ้าเราขันแน่นก็จะแตก แตกปุ๊บ ก็ต้องเสียเงินซื้อเสื้อกรองใหม่เป็นพันบาทนะฮะ นี่เราต้องตั้งค่าก่อน
ครับผม
โอเค แล้วก็ไล่ครับ ไล่น้ำหนัก ไล่แรงขัน นิดเดียว
แค่นิดเดียวครับ
เห็นไหมฮะนายโยงขอลองทำหน่อยครับ นี่ครับ ช่างใส่เข้าไปเลยครับ เห็นไหมฮะ นิดเดียวนะครับ ดูนะฮะ เนี่ยครับ แรงขันใช้ได้แล้ว โอเค ก็อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
นะครับ รุ่นนี้เราต้องไล่ลมไหม
ไล่ครับตัวไล่ลมคืออยู่ข้างบนครับแล้วก็ตัวแยกอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ข้างบนนะ อ๋อ โอเค ได้ครับ นั้นผมก็ให้ช่างดำเนินการต่อ
ครับ
นะฮะ ยังไงถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยหรือติดตาม หรืออยากจะเปลี่ยนกรองโซล่ารุ่นนี้นะครับ ก็ให้ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องเฮียฮงนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ